เวลาจะตายนะเจ็บขึ้นมานะทุรนทุราย สุดท้ายนะ เวทนามจะครอบจิต นะจิตจะทุรนทุรายไปด้วย แล้วก็ไปอบาย งั้นถ้าจะตายจริงๆนะพวกเราดูเวทนาในใจเราเนี่ย เวทนาในใจนะร่างกาย มันเจ็บปวดใจมันเจ็บปวดด้วยก็รู้ทัน พอรู้ทันว่าใจมันเจ็บปวดไปด้วยนะความเจ็บปวดที่ใจจะหายไป นะ มันจะหายเองนะ เพราะเวทนาทุกขเวทนาในใจเนี่ย เกิดร่วมกับโทสะ ถ้าเรามีสติดูจิตดูใจอยู่โทสะไม่มีทุกขเวทนาทางใจจะไม่มี นะ งั้นถ้าเวลาเจ็บป่วยนะ แล้วร่างกายมันป่วยแล้วใจทุรนทุรายเนี่ย มีสติรู้ทันใจที่ทุรนทุราย นะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะไม่ต้องไปหาทางแก้นะแค่รู้เฉยๆ แล้วมันจะดับให้ดู พอมันดับให้ดูเนี่ยจิตจะตั้งมั่นเป็นกลาง เห็นร่างกายมันนอนดิ้นไปดิ้นมานะก็จะเห็นอีกเวทนาก็ไม่ใช่ร่างกาย เวทนามันสิงอยู่ในร่างกายมันแทรกอยู่ในร่างกายเท่านั้นเอง จิตไม่เกี่ยวจิตเป็นคนดู คราวนี้มันเห็นเหมือนคนอื่นป่วยนะเห็นเหมือนคนอื่นเจ็บนะเราเป็นคนดูเฉยๆนะ จิตก็ดี